สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์ค่ายสุรสีห์สีสีสี
วันนี้เราจะไป ต่อตอนอาจารย์
โอเค ไปครับ let's go บรรยากาศดีมากนะคะ ไหนไหน ไหนไหน มีเต่าตัวใหญ่ โอ้โห โอ้มีเต่าตัวใหญ่ด้วย มีเต่าตัวใหญ่ด้วย อันนี้เขาเรียกว่าเต่าตะบกนะคะ จริงค่ะ เต่าตะบกนะคะ เป็นบรรพบุรุษของเต่าอะไรวะ เต่าบก เต่าบก
ไม่ใช่เต่ากระบอก
ให้ตัวไหนคะ ตัวนี้เอาตัวนี้ก็ได้ ลองยื่นไปดิ ชื่ออะไรเนี่ย ชื่ออะไร ชื่ออะไรเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่ใช่ไม้มันไม้
อเล็กเจ๊ให้ไปแล้ว ไปแล้ว
เอาตัวใหญ่หิวลูกตัวใหญ่หิวนี่ไงมาแล้วอ่ะ
มาแล้ว
เอา
เฮ้ยไม่ต้องกลัวดิลูก กลัวทำไม
ไม่ตัวนี้มันหิวอ่ะให้ตัวนี้ก่อน
อ่ะ แกเป็นไข้ จับฉันมาทำไม
ไปตัว
แกต้องการอะไร อุ้ยแฟนมันคือญาติแฟนใช่ไหมที่จากกันไปอ่ะ เขาคือใคร เขามาจากไหน ฮะ ฮะเขาคือใคร อุ้ย อะไรอ่ะ เข่าชน เออหน้าเหมือนป้าหนิงเหมือนกันว่ะจมูกโด่งๆเหมือนกันเลยอ่ะ ยืนค่ะ มือมันยื่นออกมาได้นะ ตัวเนี้ยแม่งมันไวมากเลยอะ
มันมีเที่ยว
เออสงสารมัน
เจอตัวใหญ่มันปีนอ่ะ แต่ตัวเนี้ย ตัวพ่อ แล้วตัวพ่อก็ใส่ตัวดี ตัวตัวเลยนะ ว่ามัน